เฮ้ย
อย่างนี้กบก็โดนพิษใช่ป่าวะ เราก็กินไม่ได้ เรียบร้อย ตุย
อุ้ยไม่อ้วน กระป๋องน้ำ
<laughs> ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมนี่แปลงนี้ หว่านอยู่ที่สิบหกสิบเจ็ดโลต่อไร่แต่โหเย่งเพียบเลย อีดีเตี้ยเป็นแปดห้านะครับนี่ ก็อมเขียวหน่อย อีดีเตี้ยเยอะ อุ้ย อุ้ย นึกว่าแข็ง จะให้ดูเนี่ยเม็ดมันหล่นหล่นง่ายก็เลย ชิงซัดเลยซะก่อน เดี๋ยว ให้รถพี่พจน์มาเกี่ยว ขับโดยพี่พร วีสี่เก้าครับวันนี้ แล้วจอยมาลาก เอารถพี่นาฏมาลากครับ โฉนดเจ็ดเนื้อนาก็คิดว่าหกไร่สองงานสามงานประมาณเนี้ย ไม่หลุดมือก็ขายแล้วครับ จัดไปจะได้สักสี่เกียร์แล้วก็ไม่รู้ ครับเดี๋ยวเราจะไปขายข้าว แปลงนอกเกี่ยวไปแล้ว ได้ราคาเท่าไหร่นะ หมื่น หมื่นสี่ร้อย เดี๋ยวมนุษย์แปลงนี้แปลงนอก ได้ไปยี่สิบเกียนบ้านเอง ไม่ขาดทุน <laughs> แต่ไม่ได้ไล่ละเกียน โอ้ ไหลพอได้ รถเขาไปนิ่มดีจังเลย เครื่องมิตซู เดี๋ยวเราจะไปดูข้าวบนรถกันแต่ก็ติดเขียวแหละ หน่อยแต่เอาไว้ไม่ได้เร่งมันแก่จัดแล้วอ่ะ โหแล้วครับ เป็นเป็น นั่นแน่โอ้โห เสือซ่อนเล็บช้างซ่อนงานี่หว่า น่าจะได้อยู่สี่เกียร์อะ ปุ๋ยก็หว่าน ปุ๋ยหว่านไปสองรอบเอง รอบ รอบ รับของใช้อะไรวะยี่สิบยี่สิบแปดยี่สิบของลุงอรุณ ไม่ได้มีเวลาชุดนั้นงานเยอะ ช่วงนี้ช่วงงานปลายมือของโดนหว่านปุ๋ยฉีดยานะแต่ก็มีเรื่อยๆวันนี้ก็ไปมา แต่ใช้แล้วข้าว เต่งดีจังเลยช่วงคาท้องผมใช้ออติว่า พอออกรวงมาแล้วก็อามูเล่แล้วตัวปุ๋ยเก็บยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบยี่สิบอะ ข้าวก็ไม่ค่อยเป็นโรคอะไรเท่าไหร่ ถือว่าทำง่ายชุดเนี้ยชุดผมอะ แต่ชุดเนี้ย ชุดช่วงเดือนกว่าๆแล้วโอ้โหทำยาก หว่านปุ๋ยไม่ค่อยจะกินปุ๋ยกันเออพี่มันเป็นอีดีเล็กอีดีเตี้ย
ถ้าเท้าเครื่องเขียวแล้ว
เออ
เล่นเครื่องเขียวแล้วก็ร่วงร่วงไป
<laughs> ข้าวพี่พรบอกข้าวเม็ดหล่นง่าย ดูสีข้าวเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยพอได้อะ กำลังน้ำหนัก น่าจะไม่ได้ไปขายเขาว่า มีฉีดยาเดี๋ยวแปลงข้างๆกันเนี่ยน้องนังแอ่นบินเต็มเลยของลุงนะแล้วก็ เดี๋ยว มีฉีดของลุงจานอีก ยี่สิบเจ็ดไร่ พักเย็นนี่ก็ห้าสิบกว่าไร่แล้วฉีดยา
โลกนี้ไม่มีบอกไอ้นาโทษจีราไปแล้วอะ
เนี่ยจะมาฉีดไว้นกนางแอ่นบินเต็มเลยเนี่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 ย วัวเพี้ยรอเด็
แม่หรือว่าหนาหมดแล้วก็ ตากัน เราไปเรียนที่แถวเลย
เออเงี้ยดี
เออ
ข้าวมวยดี
ด้วย เราถามมันก็ดูดีที่ช่วงก่อน
อืม เออสี่เกียนก็โอเคเบตงแล้ว ไม่ต้องซีเรียสแต่น่าจะได้อีกอุ้มหนึ่งอะเหลือเยอะอยู่
แล้วเราใช่ช่วงนี้แถวพวกข้าวอ่ะ
อ่า
แล้ว ไม่หน่อย
ก็ว่าเขาปลูกไปสี่กระสอบเองอะ <laughs> ได้ขนาดนี้เอาเถอะพี่
อย่างไม่หน่อยเดี๋ยว
ไม่หลุดหมื่นก็ โอเค
มันไม่ลงมือแล้ว
ใช่
ข้าว
เดี๋ยว มีน้ำช่อแฉะช่อแฉะ ฝางสวย เดี๋ยวหัวนี้ก็เละหน่อย ทิ้งน้ำตรงนี้ ราคาเขาว่าเดี๋ยวพาไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวพาไปฉีดยากันด้วยดีกว่าไปดูผมทำงานกันด้วยวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมาฉีดของลุงณตรงนี้ ไกลความจริงแล้ว จ่อยคันเดียว ไม่น่าจะหมดครับ คันนู้นจุสี่เกียนกว่า เป็นคอกผมนั่นแหละถ้าใครจำได้ที่ผมเคยใส่ลากข้าวอยู่เมื่อก่อนเนี้ย คอกจุอยู่ ขายให้พี่นาฏไป นี่ตาเดชมาแล้วตัวป่วน นี่ครับโอ้ยเกินคาดครับผลเกินคาดวงตรงนี่คันนี้เอา น่าจะใกล้ๆสี่อ่ะ สามเกียร์แปดสิบป่ะ น่าจะได้ห้านะ เดี๋ยวพี่พงษ์เอาหกล้อหลบ ว่าผลซะด้วยเอาสิเอา นี่ก็ยังเหลืออีกเยอะครับเนี่ย เราจะ โผล่อุ้มได้อะหรือไม่อาจจะได้ อุ้มหรือเปล่าไม่รู้แต่ค่าตรงนั้นดี โอ้นี่ครับโผล่อุ้ม เดี๋ยวรอลุ้นได้กี่เกียน พี่เอาน้ำไปเลยพี่นาฏ เดี๋ยวเราค่อยถามเขาว่าได้กี่เกียนนะครับ
ไปเหรอ
ไม่เอาไปพี่น้ำบนรถผมเยอะ ไปเดี๋ยวเราไปฉีดยาก่อน เดี๋ยวรอฟังราคาเดี๋ยวค่อยโทรถามพี่นาฏ พอได้ แล้วก็เอาตีได้ว่าเกียร์แปดสิบไปต่ำๆสี่ห้าเกียร์ ห้าเกียร์กว่า ห้าเกียร์บ้านได้อยู่มั้ง โอ้มันธรรมดาแล้ว ก็โอเคครับเกี่ยวข้าวเสร็จเลยครับ ฉีดยาต่อ ก็แปลงนี้ยี่สิบไร่ครับนาลุงจาน ก็ใช้น้ำอยู่ ร้อยยี่สิบลิตร ถือว่าอันนี้ดีขึ้นไปร้อยยี่ร้อยยี่ห้าร้อยยี่ห้าลิตรไม่ขาดหรอก ก็เราตีถั่วเฉลี่ยก็อยู่ไร่ละหกลิตรก็ผสมยาก็คือ แล้วก็ดูมีปุ๋ยเกล็ดแล้วก็ใส่ปุ๋ยเกล็ดก่อนผสมยาผงยา ไล่กันมาหาเรื่อยมีตัวอักษรย่อ เนี่ย อี ซี ก็ท้ายสุดไอ้พวกนี้เข้ากับตัวอื่นง่ายน้ำใสแล้วเทไปเป็นน้ำสีขาวไง ปุ๋ยเกล็ดไม่มียาผงไม่มีคือเราก็ใส่ยาเม็ดขี้หนูก่อนเลย เทไปเลย แล้วก็ตัวกวน หมดคอ บึบ
เอาแล้วไอ้ไอ้
นี่ครับ แล้วก็ใส่
เจ้าในไปไหนอ่ะ
วันนี้เวน
ฮะ
เวนจันเอก จันอังคารพฤหัส
อ๋อเปลี่ยนเวรกันไง
เวียนกัน เป็นเวนเป็นเวน แบ่งแบ่งกัน
ไอ้นั่นอีนี่ไปแล้ว
<laughs> นี่ครับ เราก็เติมเก็บขอบทุกครั้งบินชีดเอ็มบวกรอบแปลงครับ ไปเดี๋ยววาดแปลงก่อน
เอาแล้วไอ้เอกมั่งครับ
ช่ำๆครับ ก็เดี๋ยวแปลงนี้เสร็จก็มีต่อเรื่อยๆครับ อันตรายนะกระสอบอ่ะแต่เขามัดแน่นอยู่ เราดูแล้ว ก็อันนี้ฉีดฉีดตามลมส่วนตัวผมจะยกสูงครับเพราะว่าระยะการกระจายของยาจะดีกว่า แต่ถ้าฉีดสวนลมครับเราจะกดให้ต่ำลงฮะ เพื่อให้ยาจี้ เนี่ยต่ำๆอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะม้วนหลังเอง เนี่ยถ้าเกิดสวนลมเรายกสูงมากนะฮะเดี๋ยวผมยกให้ดู มันเหมือนยามันจะปลิวแบบ แต่นี่ลมเบานะอันนี้ยกสูงได้เนี่ยลมเบา ถ้าเกิดสวนลมแรงจริงยาจะห้อยไปอยู่ข้างหลังเยอะแล้วยาจะไม่ค่อยไม่ลงข้าวอ่ะเหมือนจะปลิวไปหมดแต่นี่ก็คือปกติ แต่ถ้าฉีดตามลมมาเนี่ยแนะนำมายกยกสูงเลยดูยาแตะยอดข้าวแล้วก็ระยะกระจายซ้ายขวาส่วนตัวผมมองแบบนั้น นี่ครับ บินโปรยๆโรยๆระยะบานยาแล้วก็ดูละอองยาที่ม้วนอยู่ข้างหลังไม่ไปไหนครับเราไม่ใช้ละอองละเอียดมากเกินไป คือลมจะพัดปลิวไปทั่วหมดครับ เนี่ยอันนี้คือเนี่ยเดี๋ยวผมจะยกให้ดูว่ามันลอยไปเป็นยังไง อันนี้ลอยเกินเราต้องกดลงมา ให้ช่วงยาที่ลงมาจากลำครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยให้ให้เขาอัดไปที่ยอดข้าว เพราะนี่คือสวนลมไง แต่ถ้าตามลมเราก็ยกอย่างที่ผมบอกกันแหละส่วนตัวผมทำแบบเนี้ยนี่ครับระทึกระหว่างทางครับ เราย้ายไปครับเราเจอ เราจะเป็นไอ้แบ่ครับ ตัวเล็กตัวจิ๋ว อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อืม
โอ้พอแกงเลยนะ
อืม เลย
โอ้โหถึงข้าวตาย
โอ้โหกบตัวใหญ่เลย
กินกบอ้นได้กบอีกโอ้โห เฮ้ยแต่มันปล่อยพิษใส่แล้วเปล่า
ใครจะไปกินกบหลังชิบหาย เหรอ
โอ้
เฮ้ย
อย่างนี้กบก็โดนพิษใช่ป่าวะ
อืม
เราก็กินไม่ได้ เรียบร้อย ตุย
อุ้ยไม่อ้วนอ้วนขอโทษ กระป๋องน้ำ
โอเคครับ แปลงนี้ก็แปลงสุดท้ายนะครับติดกับน้าผมที่เกี่ยวไปอ่ะ นี่ก็ฉีดยาเพี้ยฮะ โอ้ช่ำๆ ของลุงนะครับปิดจ็อบ สี่ทั้งหมดเท่าไหร่สี่สี่สิบแปดไร่ครับช่วงเย็น นี่แล้วก็นาผมเองเกี่ยวไปแล้วยังไม่รู้เลยว่าได้เท่าไหร่ เนี่ยฮะฟางสดๆเลย พี่พรเนี่ยมาเที่ยวด้วย เลยเจองูเห่าไปสักการ นี่ฮะดู นี่ส่วนเรื่องราคาข้าวกับเรือเกียร์เดี๋ยวแจ้งหน้าคลิปนะครับผมรายงานตามจริงเหมือนเดิมครับตรงไปตรงมาอยู่แล้วผมอะ โอ้ทำไมตายก็ไม่รู้ว่าไงแล้วนะฮะ โอเคครับเสร็จเรียบร้อย
ถ่ายทำไมมึงไม่เคยเห็นคนทำงานไง
ไม่ปิดไฟหน้า
อ้าวปิดก็มืดแต่เด็
เฮ้ย
มึงฟังนะมึงฟังเนี่ย
โอ้โห เอาเรื่องว่ะ โอ้โหแน่นอนว่ะจานเอกนี่
ระบบเบรกไม่ใช้ได้อ่ะ
เออ แล้วอย่าลืมปิดไฟหน้าหน้าเพื่อน
เอาปิดไฟก็มืดแต่เฮียขี่ยังไงก็ลงข้างทางอะดิ
เออ
เฮ้ยนี่ไฟหน้าไฟท้ายเนี่ย
ครับ โอเคไปกลับบ้าน